ฮัลโหลสบายดีเมื่อนี้เอยจะพามาทักหมวกแบบง่ายๆเนาะแล่นนี้มันตู่ที่คอยเหลือทักเสือเทแล้วนเนาะแลวสิเอามามาทักหมวกเนาะให้มันเข่ากันกับเสือเลย Hello everyone Chita here today gonna show you how to knit a hat อ uh, ่ this is the yarn the leftover from my uh, knitting uh, sweater my last video so I gonna do a hat uh, it's really easy and really simple and easy Okay, let's get started. เฮาสิมาเฮ็ดตองมัน80ตองบวก1เนาะตอง1หั่นแม่นเฮาสิเอามาต่อเนาะธรรมดามีแต่80หั่นแหละเนาะหลังจากเฮาเฮ็ดตองมันแล้วล่ะเนาะบัดนี้เฮาสิมาเบิ่งว่าบ่ให้มันปิ้นเนาะแล้วบัเนี้เฮาสิมาต่อมันเนาะ So make sure that is not t w i t so we g o n n j o t e y a together. วันนี้มันก็สิเหลือ80ตองเนาะ so only 80 stitches left now I ้ก n n a tie this one ห่วงมัดอันนี้เมียนเนาะเพื่อบ่ให้มันหลุดเนาะ and please แต่มาเกือเอาเครื่องหมายใส่ so we gonna n e t d uh we gonna do uh one by one w h i p v i n g n e t one pro one n เ t one pro one and row two we do the same thing until you reach your design l a n d วันนี้เฮาส i ทักอ่านันขอบขอบตีนหมวกมันเนาะเฮาส i ทักลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขึ้นหนึ่งเนาะเน็ตวันพรูวันพรูวันเน็ตวัน Pro one. สู so, ่ใบน,นี้แถวที่สองใน,นี้เนาะแถวที่สองสำหรับตีนตีนมวกเนาะขอบมวกนะเนาะเฮาก,ก,ก,ากานะระซิทักคือการือเก่าเนาะโปรเออนันทักขึ้นกระทักขึ้นทักลงกระทักลงแบบซี่นะไปให้จนให้มันได้ตามความยาวที่เฮาต้องการเนาะประมาณสามดิ้วก็ได้นะ so the the uh, run through for the ribbing so pro with pro knit and knit like this until your design length uh, three inches long I gonna do probably three inches long หลังจากเขาทักตัวขอบตีนเสือมันได้แล้วเนาะคอยโบได้ทักสามดิวเนาะคอยทักม่แตสองดิวเนาะ so after uh, uh we n e t the ripping I need about two inches long now we gonna do the uh the pattern uh i gonna do the same thing that i do this sweater uh it's gonna be like a round one knit on stitches round two knit on stitches and round three uh, knit one pull one knit one pull one uh we I gonna do this this stitch บันนี้เอันลายมันเนะเาะเฮาชิมาทักลายมันเนาะลายมันข่อยชีฮิตแบบแบบเสือตัวนี้นี่เนาะแบบเสือตัวข่อยทักทเทอาแล้วนี่เนาะแถวทําอิดเทาทัก popcorn, เนาะเฮาชิทักทักลงจนมืดแถวเลยบันนี้มาทักมะฮอดน,นี่เนาะจะเป็นแถวที่สองวัดนี้แถวที่สองก็แม่นห้เฮาทักลงจนมดแถวเลยแลกลับมาจะเป็นแถวที่สามแถวที่สามเมนห้เฮาทักลงหนึง่งขึ้นหนึงน่งลงหนึ่งขึ้นหนึง่งเนาะและบัดเล้ก็แถวต่อไปเฮาก็เฮิต เขาก็เฮาก็เฮ็ดซ้ำสามแถวนี่เนาะทักไปทักมาสามแถวนี่ตามให้ให้ได้ความยาวของหมวกที่เขาต้องการนะ่ะเนาะ so we keep repeat repeat uh three loons here until your you h uh, until your design length so I gonna knit across here ทักไปจนให้มันมุดแถวเนาะ นี่จะเป็นแถวที่สองเนาะหน้าร n น t o here w วิก n n นอันเน็ตออนสติิม่ในเ้าทักลงไปจนมดแถวเนาะวันนี้จะเป็นแถวที่สามเนาะแถวนี้เนาะแม่ทักลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขึ้นหนึ่งเนาะ now loan three we g o n n a net one pro one net one pro one until here and then we g o n n a keep repeat this three loans until you design line บัดนี้แถวที่3ให้เฮาทักลุง1ขึ้น1ลง1ขึ้น1เนาะจนมาฮอดตัวนี้ฮอดตัวนี้แล้วเฮาก็สิกลับไปเฮ็ดแถวตู้ทําอิดคือเก่าเนาะแปลว่าให้เฮาเฮ็ดซ้ํา3แถวนี้ทักไปทักมาระว่าง3แถวนี้เนาะให้ไปได้ความยาวตามที่เฮาต้องการเนาะทักลง1 ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขึ้นหนึ่งเน็ต one pro one เน็ต one pro o n it will become like this stitch นี่เป็นลายคือลายเสือนีเนาะนหลังจากเข้าทักหมวกได้ตามความยาวที่เราต้องการเลยเนาะ so I knit my head long about uh, nine in i n c h e s long ่อยทักประมาณ9ดิ้วเนาะบัดนี้เฮาสิมาเริ่มลดห่วงมันเนาะ we n start uh, uh, decrease the head now so we g n n a k n t uh, n t two and then k n t two together net 2 and net 2 together net 2 and net 2 together like this but เฮาสิมาเริ่มลดห่วงมันเฮาสิทัก2องตองเนาะทักลง2องตองแล้วก็ทัก2องตองพร้อมกันทักลง2องตองแล้วก็ทักอ่าสองตองพร้อมกันเฮ็ดแบบซี่ไปจนให้มันฮอดพี่เนาะ so we cana net 2 and then net 2 together net 2 stitch and then net 2 together until this marker here ทักลงสองอ๋อ oh, one more thing we gonna start uh decrease when this one it have uh the pro here pro here เวลาาสิลดห่วงมันให้เฮาลดห่วงตัวที่ว่าฮ็ดอ่าทักลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขึ้นหนึ่งนี่เนาะมันจึงสบาย so now I gonna knit two and then knit two this together ทักลงทงตรงแล้วก็ทักทงตรงนี่พ่อมกันทักไปจนให้มันหอดเครื่องหมายฝากพีพีนเนะาะวันนี้แถวโตวมาเนาะ เน็กซ์รันเราจะเน็ตออนสติชิทเราจะเน็ตออนสติชิทเราจะเอาสิ่งให้เอาทักลงมาจนหอดมันพีน่ะ มาที่แถวตัวมาเนาะแม่ให้าทักลงหงแล้วก็ทักขึ้นสอตองพ่วงกันทักลงหงแล้วก็ทักขึ้นสอตองพ่วงกันเนาะ so next row we g o n a knit one and then p r l two together n i t one and then p r l two together n i t one purl two together until until end here until this marker here ทักลงหงแล้วก็ทักขึ้นสอตองพ่วงกันจนมาหอดตัวเครื่องหมายนี่เนาะ มันดี้เราสิมันหยิบมันเนาะเอาสิจงแล่นนีนเมียนจากสองหอบสองอบเนาะเอาสิหยิบมัน now we gonna sew it we uh, go this around here maybe two and then we gonna cut the yarn leave long tail and then cut the yarn now we gonna sew this นี่ค่อสีหยิบกระดุมในี่ใส่เนาะ so I gonna sew so the b u t t น n in inside เ h e head เอาสีหยิบกระดุมในี่ใส่ทางในตัวนี้เนาะตัวหมวกนี่ คอยฮันซื้ออันนี้มาเนาะ So I bought this at Hobby Lobby So I gonna put in my head here and then pom pom this one ตัวอันนี้เนาะคอยสิเอามาใส่ตัวทั้งหมวกนี่เนาะนแบบนี้คอยบูมีอันบูมีใหม่ที่ว่ามันคล้ายๆสีเดียวกันกับตัวนี้เนาะกับตัวแท็กนี่คอยสิใส่ตัวแลนตัวนี้สีดำนี่เอาเนาะ okay you. so I don't have the uh, thread the same color this one, so I gonna use this uh this color instead. ดแล้วแล้วเนาะขั้นเฮาอยากเอ็นเอาไปซักคันนำหมวกไปซักเฮาก็เอาตัวน,นี้ดึงตัวนี้ออกก็ได้เนาะเพราะว่าเฮาเอาเอาเอา,เอาไซเนนันนัน,นกระดุมเมียนเลยมันก็นเวลาเฮาเอาไปซักเฮาบ่ต้องเอานี้ไปนำเดี๋ยวมันสซีันบ่เป็นหูพางงามอะนะ so when you wanna wash the your head so you can remove the pom pom um. Okay, I'm done with my head now. So, this now we're gonna do this one. lắm ạ ngon ngay ngay đó.